สวัสดีครับ คลิปนี้พบเชนอีกแล้วนะฮะ มีนัดส่งมอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้าดีกว่า ประกอบอาชีพอะไรมาจากจังหวัดไหนครับ เจอเชนจากช่องทางใดนะครับ อันนี้มาให้ลูกค้าแนะนำตัวครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้พี่ขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวหน่อย
ครับครับผมนายกิติพงศ์อินทรจงใจครับ มาจากอำเภอชัยบาดาลลพบุรีครับ ก็อาชีพเอ่อรับติดตั้งแอร์บ้านครับ
แอร์
รับรับเหมางานแอร์
อันอันนี้พี่มาออกรถกับเชนรุ่นอะไรพี่
อันนี้รุ่น
สี่ประตู
ISUZU All New สี่ประตูครับ เกรด Z
เขตเส้นนะเป็นสีส้มด้วย
ครับ สีส้มครับ
รอรอนานไหมพี่
ก็รอไม่นานครับ
ไม่นานเนาะอยู่คิวแรกๆเนาะ
ครับไม่นานอยู่คิวแรกๆด้วย
นะครับ ก็เจอเชนช่องทางไหนอะพี่
ผมติดต่อมาทางเพจ Facebook ครับ
เป็นไงบ้างพี่การดูแลและบริการ
เออคืออย่างแรกเลยต้องบอกว่าดูแลลูกค้าดีมากครับแล้วก็ถามถามตอบอะไรก็คือไวมาก
ครับ
แล้วก็เอาใจใส่ดีครับ แล้วก็เอ่อแนะนำดีครับ
ครับ ก็ท้ายนี้ก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านก่อนที่จะมีโครงการจะออกรถนะฮะแนะนำให้มาออกรถกับเชนหน่อยพี่
ครับ
การดูแลบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมอย่างเงี้ยครับอยู่ต่างจังหวัดออกได้จริงไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อยู่ต่างจังหวัดนี่ออกได้จริงได้ชัวร์เลยครับ แล้วก็ทำสัญญาไฟแนนซ์นี่ผ่านง่ายครับเซ
ไปเซ็นสัญญาถึงที่เนาะ
ครับไปเซ็นสัญญาถึงที่เซลล์เซลล์เชนช่วยเต็มที่ครับ รับประกันครับ
โอเค
ครับ
ก็ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจเชน ISUZU ออกง่ายอยุธยานะครับหรือโทรเบอร์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้เชนขออนุญาตส่งมอบรถพี่กิติพงศ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ